Close my eyes, I see it off. I play it over in my brain. I go in circles, so much that I could say. Oh, no matter what I do, our roads lead back to you. Our roads lead back to you. Our roads lead back to you.
สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ BMW X5 ครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นย่อยครับ ถ้าเป็นรุ่นย่อยแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลครับ มาในรหัส xDrive สามสิบ ดี M Sport นะครับ ราคา ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นในรุ่นท็อปเลยนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มของรถ Plug-in Hybrid ครับ จะมาในรหัส xDrive ห้าสิบ อี M Sport ราคา ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็นำรุ่น Plug-in Hybrid นะครับมารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกัน ความน่าสนใจของเจ้าคันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย ในรุ่นนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็มาเป็นโฉม แอล ซี ไอ แล้ว จริงๆเนี่ยเขาก็เปิดตัวมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ยังคงมีความโดดเด่นนะด้วยการใช้กระจังหน้าแบบไตคู่นะครับ ซึ่งกระจังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ Iconic Glow ด้วย ตอนคืนเนี่ยเขาจะมีเป็นแสงไฟด้านใน ก็ทำให้กระจังเนี่ยมันมีความโดดเด่นนะมองเห็นแต่ไกลเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าเจ้าคันนี้คือรถ BMW แน่นอน ตัวกล้องเขาเนี่ยจะมีให้แบบรอบคันเลยหน้าหลังซ้ายขวานะครับ อันนี้คือตำแหน่งของกล้องหน้าเขา และก็จะมีกล้องที่อยู่ที่ด้านบนกระจกหน้า แต่ว่ากล้องตัวนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่ให้กับระบบความปลอดภัยหลาย ๆ ระบบ ซึ่งจะทำงานควบคู่กับเรดาร์ที่อยู่ด้านล่างนั่นเอง และในโฉม แอล ซี ไอ นี้ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยไฟ Daytime Running Light นะจะมาเป็นหัวลูกศรแบบนี้ เวลาเราขับเนี่ยมันจะเห็นเป็นแสงไฟขาวๆเนี่ยถือว่าสวยเลยทีเดียว แล้วก็จะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ปรับไฟสูงต่ำให้แบบออโต้ถัดลงมาด้านล่างครับก็จะใช้เป็นชุดสีดำเข้ามาตกแต่งอยู่หลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดด้านล่างตรงนี้ก็จะใช้เป็นสีดำเงาด้วยนะครับแล้วก็เป็นช่องลมเพื่อรับอากาศใช้เป็นสีดำเงานะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังตรงนี้มีมาให้ครบเลย ในส่วนของริ้วตรงฝากระโปรงก็จะเป็น power dome เล็ก ๆ ขึ้นมามีเหลี่ยมสันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความบึกบึนเพิ่มขึ้นมานั่นเองสำหรับมิติตัวถังของเจ้าคันนี้นะครับจะมีความยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรกว้าง สองพันสี่ มิลลิเมตรสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้อนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรครับด้านข้างของเขานะครับก็จะใช้เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วรัดด้วยยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ส่วนไซส์ยางด้านหลังนะครับ สามหนึ่งห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ชุดคาลิเปอร์ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นคาลิเปอร์สีน้ำเงิน ระบบช่วงล่างก็เป็นระบบช่วงล่างถุงลมด้วย เราสามารถปรับระดับความสูงเนี่ยได้อยู่ทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกัน และระบบช่วงล่างนี้เนี่ยยังอิงไปกับตัวโหมดการขับขี่ด้วย เช่นถ้าเราอยู่ในโหมดสปอร์ตก็จะมีการหมอบต่ำเพิ่ม เพื่อให้การขับขี่เนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัว แล้วก็มี blind spot ให้ แล้วก็จะมีกล้องด้วย บริเวณกรอบกระจกตรงนี้จะใช้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย รวมไปถึงบริเวณ rack ราวหลังคานะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นสีดำเงาด้วย ตอนคืนเนี่ยเมื่อเราปลดล็อกจะมีเป็นแสงไฟ ยิงลงพื้นเป็นไฟ welcome light ถือว่ามันสวยนะ ประตูของเขาเนี่ยเวลาเราปิดนะมันจะเป็นระบบดูดครับ เราไม่จำเป็นต้องปิดปั้งแบบแรงๆนะ หรือถ้าเรามีแอปพลิเคชันนะครับ My BMW เนี่ยเราสามารถใช้แอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกุญแจรถก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องพกกุญแจ และด้วยความที่เจ้าคันนี้นะครับเป็นรถ plug-in hybrid เติมน้ำมันก็ได้ชาร์จไฟก็ได้ การเติมน้ำมันของเขาจะอยู่ที่ด้านหลังฝั่งขวา ใช้เป็นน้ำมันเบนซินนะส่วนการชาร์จไฟเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ การชาร์จไฟของเขาเนี่ยก็จะรองรับเฉพาะไฟ เอ ซี เท่านั้น เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะมีขนาดความจุอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ดับเบิลยู แอล ที พี ใช้งานจริงเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จไฟเนี่ยจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง เรามาต่อที่ด้านท้ายนะครับดีไซน์ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็มีความโดดเด่นด้วย เขาจะใช้เป็น สอง เส้นตรงนี้พอประกบเข้าหากันแล้วเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความโดดเด่นเข้ามา พอเราขับตามท้ายเนี่ยเราจะเห็นแสงไฟที่มันมีความสวยงาม แล้วก็กล้องด้านหลังเขาเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบเลย แล้วก็ชื่อรุ่นของเขานะครับนี่ xDrive ห้าสิบ อี รหัส ห้าสิบ อี เนี่ยก็บ่งบอกว่าเจ้าคันนี้มีความแรงอัพเพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็นในรุ่นก่อนเนี่ยก็จะเป็น สี่สิบห้า อี ใช่ไหม อันนี้แรงมากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับด้วยนะ บอกเลยว่ามันแรงจริงๆ การเปิดฝาท้ายของเขาเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายช่องทางครับ เปิดจากภายในรถก็ได้ กุญแจรีโมทก็ได้ เปิดที่ตัวฝาท้ายก็ได้ หรือใช้วิธีคลิกเซนเซอร์ก็ได้ นี่เท้าเตะเข้าไปที่ใต้ท้องรถนะครับ ก็จะเปิดให้แบบนี้เลย แล้วก็ฝาท้ายของเขาเนี่ยเขาจะแยกออกเป็น สอง ชิ้นนะครับ จะเปิดที่ด้านบนก่อน และด้านล่างเนี่ยเราก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน ด้วยการกดปุ่มตรงนี้ครับปึ๊บ นี่ด้านล่างเนี่ยเวลาเราเปิดมาแล้วมันก็จะอยู่ในระนาบเดียวกันเลย ถ้าเรามีสัมภาระที่ต้องลากออกเนี่ยเราสามารถลากเข้ามาได้เลย ไม่ต้องยก แต่ด้วยความสูงของตัวรถเนี่ยที่มันเป็นทรง เอส ยู วี เนี่ยเขาก็จะมีเป็นระบบช่วงล่างถุงลมที่สามารถหมอบให้มันต่ำได้นะครับวิธีการใช้งานนะเขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้เราจิ้มไปครับ สังเกตว่าตัวรถเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมอบต่ำให้เรา ตอนนี้เขากำลังลดระดับอยู่นะจะเห็นได้ว่าเขาก็ลดระดับให้เยอะพอสมควรเลยนะทำให้เวลาที่เราจะโหลดของเนี่ยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และเวลาที่เราจะปิดเนี่ยเราจะปิดแบบแยกส่วนแบบนี้ก็ได้อะปิดข้างล่างก่อนแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราอยากปิดพร้อมกันเลยก็ทำได้เหมือนกันกดตรงนี้ทีเดียวครับ เขาจะปิดให้แบบชุดเดียวเลยสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระของเขานะครับถ้าเรายังไม่พับเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ที่ ห้าร้อย ลิตร แต่ถ้าเราพับเบาะหลังด้วยเนี่ยความจุก็เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรกว่าๆนะซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ยังมีฟังก์ชันแบบพวกช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ให้บริเวณผนังให้ด้วยสำหรับภายในนะครับเรามาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อน เบาะหลังเขาเนี่ยก็สามารถพับได้ด้วยนะครับซึ่งเขาจะแยกออกเป็น สาม ส่วน เวลาพับนะจะเป็นแบบแมนนวลมือนะ นี่พับอย่างนี้มันก็จะได้ความเรียบไปเลย ก็ใส่สัมภาระได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่เราไม่สามารถอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเอื้อมไปด้านในสุดได้ เราก็ต้องเดินอ้อมไปฝั่งซ้ายนะเพื่อไปปรับเบาะมันก็จะมีความยากลำบากนิดนึง ยังไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้า ประตูของเขาอย่างที่บอกไปนะครับ วางแบบเบานะเดี๋ยวมันก็จะดูดเข้ามา แล้วก็จะมีเป็นม่านด้วย ซึ่งม่านตรงนี้เป็นแบบแมนนวลมือนะ อันนี้ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้า แอร์ของเขาด้านหลังมีมาให้ เป็นแอร์ที่แยกออกมาอิสระซ้ายขวาสองโซนด้านหลัง เท่ากับว่าแอร์ในรถเนี่ยจะมีสี่โซน ด้านหน้าสองโซน ด้านหลังสองโซน และบริเวณเสา บี ตรงนี้ก็จะมีแอร์ให้ด้วย ตัวเบาะของเขาเนี่ยก็ถือว่านั่งได้สบายนะ ฐานเบาะของเขาเนี่ยมันก็ยาวกำลังดี อันนี้คือตำแหน่งเบาะหน้าที่ผมขับจริงนะจะถอยประมาณนี้ จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่วางเท้าเยอะมาก แล้วก็ศีรษะยังไม่ติดกับเพดานนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนั่งได้สบายมากๆ พนักพิงของเขาเนี่ยจะไม่สามารถปรับระดับได้นะ จะอยู่ในระดับประมาณนี้ แต่มันก็อยู่ในระดับองศาที่กำลังดีเลย มีที่วางแขนด้วย นี่พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำให้สองช่อง แล้วก็ตรงนี้เปิดมาใส่ของได้อีก และพนักพิงศีรษะนะครับเราก็สามารถพับได้ด้วยนะ วิธีพับนะครับเขาจะมีปุ่มตรงนี้นี่ให้เราจิ้มเข้าไป แล้วก็จะพับตรงนี้นะครับถามว่าพับทำไมเพื่อไม่ให้มันบดบังทัศนวิสัยของผู้ขับขี่นะครับเวลาเขามองกระจกไปด้านหลังเบาะมันก็จะไม่บัง ตัวหลังคานะครับจะเป็นหลังคาสลูปขนาดใหญ่เลย ยาวตั้งแต่ด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังทำให้มุมมองของผู้ที่นั่งภายในรถเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดเลย แล้วก็กระจกมองข้างนะครับอันนี้ก็เป็นกระจกบานใหญ่เนี่ยเวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยจะมองเห็นแบบข้างนอกชัดเจนมากหางตาของเรามันก็จะไม่ติดกับอะไรนะแล้วก็ด้านหลังของตัวเบาะนะครับจะมีเป็นเก๊ะตรงนี้กระเป๋านะครับซ้ายขวา และถ้าเราเลื่อนแถบตรงนี้อ่าก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี Type C ฝั่งละหนึ่งช่อง และยังใช้ช่องตรงนี้ในการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับในการติดจอแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งตัวแอร์ของเขาเนี่ยสามารถปรับระดับความแรงได้นะครับแล้วก็ปรับลดอุณหภูมิได้นี่เราสามารถควบคุมผ่านที่ตัวจอได้เลย จะมีช่องสำหรับใส่โทรศัพท์ตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะมีช่องจุดบุหรี่ให้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี Type C ให้อีกสองช่องครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าครับเราสามารถใช้ Memory เพื่อบันทึกความจำได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านหุ้มหนังนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นโลโก้ M ติดอยู่เพราะว่าเจ้าคันนี้ใส่เป็นชุดแต่ง M มาให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเป็นแค่ชุดแต่งนะแต่ว่าตัวพละกำลังของเขาเนี่ยยังไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์ M ด้านหลังของพวงมาลัยนะครับก็จะมีแป้น Paddle Shift นะครับฝั่งซ้ายเกียร์ลบฝั่งขวาเกียร์บวกแล้วก็มีปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมจอตรงกลางนะครับเป็นจอ Infotainment แล้วก็ตัวจอเรือนไมล์การเปิดปิดไฟเลี้ยวครับเหมือนเดิมอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะควบคุมเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนนั่นเองจอของเขาจะได้เป็นจอ curve มาแบบเป็นจอยาวๆเลย แล้วก็จะเอียงหาผู้ขับขี่ตรงนี้ เราสามารถเลือกรูปแบบการแสดงที่ตัวหน้าจอก็ได้นะครับด้วยการใช้เมนูตรงนี้ครับนี่เราก็เลือกได้เลยว่าจะให้เป็นหน้าจออะไร เช่น เราจะให้เป็นหน้าจอแบบกล้องหน้ามาเป็นกล้องเลยนะแล้วถ้าเขาตรวจจับเจอรถคันหน้า แล้วถ้าเราอยู่ในระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ถ้าเราอยู่ในโหมดแผนที่เขาก็จะขึ้นมาเป็นแผนที่นำทาง มาเป็นแผนที่นำทางแบบนี้เลย ก็คือเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะไปลองเล่นกันดูได้ เป็นตัว Layout นะครับ Layout เนี่ยก็คือ ปรับเปลี่ยนตัวรูปแบบของหน้าจอนะครับว่าจะให้มันเป็นแบบไหนให้เลือกดูแต่ละแบบเนี่ยมันก็สวยทุกแบบเลยนะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบสปอร์ตหน่อย จอ Head Up Display เนี่ยมันจะยิงขึ้นที่ตัวกระจกนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะว่าให้มันเป็นมุมมองแบบไหนในการแสดง และด้านข้างกันนะครับอันนี้ก็เป็นจอเครื่องเล่น มันจะเป็นชิ้นเดียวติดกันนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย เราไม่ต้องเชื่อมต่อให้มันยุ่งยากเลยนะ อย่างตอนนี้ผมเชื่อมต่อไว้แล้ว จะเห็นได้ว่าเขาขึ้นให้แบบเต็มจอเลยนะ ซึ่งแผนที่นำทางของเขาเนี่ยสามารถเปิดได้จาก สอง แหล่ง แหล่งแรกเนี่ยก็คือเป็นแผนที่นำทางของตัวรถเอง อันนี้คือแผนที่นำทางของตัวรถนะ พอเวลาเราเปิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะ sync เข้ามาที่ตัวหน้าจอด้วย แต่ถ้าเราเปิดแผนที่จาก Google Map มันก็จะไม่ sync อันนี้จากของตัวรถนะ ถ้าเราเปิดจาก Google Map ก็ได้ มาแบบเต็มหน้าจอเหมือนกันนะ ก็ถือว่าตัวจอของเขาเนี่ยลื่นกำลังดีเลยนะ เป็นจอเวอร์ชัน โอ เอส แปดจุดห้า ด้วย เวอร์ชันปัจจุบันเลย การปรับแอร์เขาจะมาเป็นเมนูตรงนี้นะ เป็นรูปพัดลมก็จิ้มมาก็ได้ตรงนี้ทีหนึ่งก็จะเข้าสู่เมนูแอร์ ก็จะแยกอิสระด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย เราสามารถปรับได้ และเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับ ก็จะตัดภาพมาเป็นกล้องรอบคันครับ เราจะเห็นภาพตัวรถได้แบบรอบคันเลย อันนี้เป็นรูปรถจำลอง แต่ว่าแวดล้อมภายนอกเนี่ยเป็นแวดล้อมของจริง มีเส้นนำเลี้ยวให้ด้วย นี่เลือกดูมุมกล้องได้นะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือจะดูเป็นแบบนี้ก็ได้นี่แบบภาพกว้างเลย เลือกดูได้หลายแบบ แล้วก็เมนูของตัวรถถ้าเราอยากไปตั้งค่าระบบต่างๆเนี่ยก็ให้เราจิ้มมาที่เมนูสี่เหลี่ยมตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากเข้าเมนูอะไร ที่เราจะได้ใช้งานกันบ่อยๆนะครับก็เนี่ยตั้งค่าการขับขี่จิ้มเข้ามาตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นเมนูให้เราเลือกนะครับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เราสามารถเข้ามาเปิดปิดระบบต่างๆ ได้ ตามที่มันขึ้นที่ตัวหน้าจอเลย ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันยุ่งยากหลักๆ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวไฟ ambient นะครับเราก็สามารถเข้ามาเลือกได้เหมือนกัน วิธีการใช้งานนะครับก็ให้เข้ามาที่เมนูไฟภายในห้องโดยสารไฟบรรยากาศ จากนั้นเราก็เลือกได้เลยว่าจะให้มันเป็นสีอะไร ถามว่าไฟตรงนี้มันจะแสดงตรงไหน มันก็จะแสดงบริเวณตรงชุดคอนโซลตามซอกๆบริเวณแผงประตูมีมากมายหลายสีเลยประมาณนี้นะครับเลือกความสว่างได้ แล้วก็ชุดตกแต่งภายในบริเวณตัวแผงคอนโซลตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นลายคาร์บอนนะสวยมากทั้งตรงนี้ทั้งแผงข้างประตูใช้เป็นลายแบบนี้เยอะมาก แล้วก็ชุดคอนโซลเกียร์ตรงนี้เนี่ยใช้เป็นแบบทั้งแถบเลยนะและตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า เอ็กซ์ ห้า ด้วยนี่แล้วก็เป็นรูปหัวลูกศรนะครับการปรับทิศทางแอร์จะใช้เป็นสวิตช์ตรงนี้นะ Wireless Charge มีมาให้นะ พวก iPhone Pro Max เนี่ยเราไปวางได้เลย ใส่ได้พอดี ที่วางแก้วน้ำสองช่องมีมาให้ ช่องต่อไฟจุดบุหรี่ อันนี้มีมาให้ แล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี Type A ก็มีมาให้นะรุ่นนี้ ในส่วนของชุด control ตรงนี้ หัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นหัวเกียร์แบบคริสตัลเป็นแบบสวิตช์แบบนี้เลยนี่เลือกขึ้นลง แล้วก็ปุ่ม Start นะครับเป็นแบบคริสตัลเหมือนกัน ส่วนปุ่มตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะมาลองดูแต่ละปุ่มเลยละกัน อันนี้ก็เป็นระบบเปิดปิด traction control และอันนี้ก็สำหรับจิ้มเข้าไปเพื่อเข้าสู่เมนูหน้าจอตรงนี้ เพื่อในการค้นหาที่จอดอะไรพวกนี้เราสามารถกดได้ แล้วก็อันนี้เป็นตัวแบตเตอรี่โฮเป็นโหมดการขับขี่โหมดหนึ่งเหมือนกัน โหมดสปอร์ต โหมดไฮบริด โหมด electric นะครับ แล้วก็ระบบช่วยเหลือลงทางลาดชัน auto hold brake มีมาให้ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ P เป็นแบบปุ่มกดตรงนี้ก็สำหรับ control เกี่ยวกับหน้าจอตรงกลาง ถ้าเราไม่อยากจิ้มตรงนี้เราสามารถใช้ตรงนี้บิดได้ ถ้าถูกใจเมนูไหนคลิกเข้าไป หรือเป็นเมนู shortcut ก็ได้ เช่นเราอยากเข้าแผนที่นำทางจิ้ม map ตรงนี้เขาก็จะเข้าให้เลย แล้วก็การปรับระดับความสูงเนี่ยเราสามารถเลือกได้จากสวิตช์ตรงนี้เขาจะมี ห้า ระดับเลือกได้นี่พอเราปรับไปแล้วเนี่ยตัวรถของเรามันก็จะมีการสูงหรือว่าต่ำลงแล้วแต่เราจะเลือกโหมดที่วางแขนตรงกลางนะครับพอเปิดมาแล้วเนี่ยเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่เลยนะแล้วก็มีช่องต่อ ยู เอส บี Type C ให้อีกหนึ่งช่อง กระจกที่มองไปด้านหลัง อันนี้เป็นแบบตัดแสงนะจะมีเป็นปุ่ม เอส โอ เอส สำหรับขอความช่วยเหลือ และในกรณีที่รถเราเกิดอุบัติเหตุจนแอร์แบ็กมันแตกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะติดต่อศูนย์ช่วยเหลือให้เอง เขาจะแจ้งพิกัดให้แล้วก็จะส่งคนมาช่วยเลยนะครับการเปิดปิดหลังคาซันรูฟกดจากสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นี่มันยาวไปจนถึงตอนหลังเลยนะ แต่ถ้าเราอยากหยุดระหว่างทาง เราก็สามารถกดหยุดเองได้ครับเนี่ยมันยาวเลยนะถึงข้างหลัง แต่ถ้าเรากดเปิดอีกทีนึงก็จะเปิดตัวกระจก แต่ว่าตัวกระจกเนี่ยจะเปิดได้เฉพาะครึ่งด้านหน้านั่นเอง ที่บังแดดมีไฟส่องสว่างแล้วก็มีกระจกให้ด้วย ชุดเครื่องเสียงในรถคันนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะให้มาเป็นของ Bowers and Wilkins ด้วยครับหลักๆของออปชันภายในเอาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการขับขี่กันนะครับสำหรับรหัส ห้าสิบ อี ของเขาตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้พละกำลังที่มันแรงกว่าในรุ่นก่อนนะครับที่เป็น สี่สิบห้า พละกำลังของเขาเนี่ยก็จะถูกแบ่งแยกออกเป็นเครื่องยนต์แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเขาจะเป็นระบบไฮบริดที่เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้หรือว่า plug-in hybrid ตัวพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า เมื่อทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันแล้ว ก็จะผลิตพละกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ถ้าเราไปเทียบกับในรุ่น สี่สิบห้า อี ในส่วนของแรงบิดเนี่ยคันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ซึ่งพละกำลังของเขาเนี่ยถ้าเราดูจากแรงม้าแรงบิดนะบอกเลยว่ามันเป็นรถแรงคันหนึ่ง แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ทั้งเครื่องยนต์แรงม้าแรงบิดตอบโจทย์สำหรับการขับขี่ในรูปแบบของความซิ่งได้เลย การทดสอบในครั้งนี้ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบในแต่ละโหมดของการขับขี่ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะทดสอบในโหมด Electric ก่อน ถ้าเราชาร์จไฟจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าจะวิ่งได้ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้เนี่ยผมวิ่งมาจนแบตมันใกล้หมดแล้ว ที่หน้าจอตอนนี้มันบอกว่าวิ่งได้อีก หก กิโลเมตร ก่อนที่มันจะหมดเนี่ยมาลองวิ่ง วิธีใช้งานนะครับเขาจะมีปุ่มคำว่า Electric ตรงนี้ พอเราจิ้มเข้าไปตอนนี้จะเข้าสู่ในโหมด อี วี แล้ว เปรียบเสมือนว่ารถของเราเป็นรถไฟฟ้าคันหนึ่งเลย มาลองขับกัน พอยกเท้าออกจากเบรกนะครับตัวรถเนี่ยลื่นไหลได้ดีนะ เหมือนกับว่าเป็นรถไฟฟ้าคันหนึ่งเลย เราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะ ก็ความรู้สึกในการขับเนี่ยพอเติมคันเร่งไปนิดนึงอ่ะได้ความรู้สึกเหมือนเราขับรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะลองเติมความเร็วไปนะ มาแนวแบบรถไฟฟ้าเลย ลื่นๆ ไม่มีจังหวะหน่วงเลยนะ ซึ่งการใช้ความเร็วในโหมด อี วี ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ถึงความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ มันทำให้ความรู้สึกเนี่ยถ้าคุณวิ่งในโหมดไฟฟ้าเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกว่าเหมือนคุณใช้รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพอมันวิ่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่เราใช้รถ อี วี เพียวๆ แล้วเวลาที่เราชาร์จเนี่ยพอมันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะทางการใช้งานต่อวันเนี่ยถ้าคุณวิ่งใช้งานจากบ้านไปที่ทำงานไปกลับวันหนึ่งก็อาจจะไม่ถึง ร้อย กิโลเมตรอยู่แล้ว เท่ากับว่าคุณไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะ พอกลับมาถึงบ้านเสียบปลั๊กชาร์จไฟ แต่มันจะชาร์จได้แค่เฉพาะไฟ เอ ซี ไง มันยังดูด้อยกว่าค่ายคู่แข่งนิดนึง ค่ายคู่แข่งของเขามี ดี ซี ชาร์จแล้ว แต่ถ้าคุณใช้งานแบบที่บ้านตื่นเช้ามาก็เอารถมาขับต่อได้เลย วิ่งดีนะสำหรับการขับในโหมด อี วี ตอนนี้ผมก็ใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไฟใกล้หมดเลยนะ เพราะเมื่อกี้มันเหลืออยู่นิดเดียว ตอนนี้มันขึ้นว่าอีก หนึ่ง กิโลเมตร แล้วถามว่าถ้าไฟหมดแล้วอ่ะมันจะทำยังไงนะครับ ถ้าไฟหมดนะครับเขาก็จะตัดเข้าสู่ในโหมดไฮบริดให้แบบอัตโนมัติเลย ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวลองวิ่งไปเรื่อยๆ เอาไว้จอดรอลูกที่โรงเรียนก็ได้นะครับในโหมด อี วี มันก็ไม่ได้ปล่อยไอเสียออกมา เมื่อกี้ไฟหมดนะครับนะเราจะได้ยินเสียงในกล้องเนี่ยว่ามันติด เนี่ยได้ยินเสียงเครื่องยนต์แล้ว เพราะว่าไฟหมดนะครับ แล้วก็ที่หน้าจอของเขาเนี่ยมันจะตัดมาเป็นโหมดไฮบริด เปรียบเสมือนว่ารถเราเป็นรถไฮบริดแล้วทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ความที่เสียงเครื่องยนต์เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ว่าเสียงโหยหวนนะ มันเป็นเสียงของความสปอร์ตนะครับ เสียงแบบทุ้มๆหน่อย ลองกดครับ ดึงดีนะ ตอนนี้ผมวิ่งที่โหมดไฮบริดนะ คือเราไม่ต้องปรับอะไรเลย ถ้าไฟหมดแล้วเขาจะตัดเข้าสู่ไฮบริดได้เลย ถ้าสมมุติว่าไฟยังไม่หมดแล้วเราอยากเข้าไฮบริดเองอะให้จิ้มมาที่ปุ่มไฮบริดก็ได้นะครับ จะอยู่ปุ่มข้างๆกัน ในโหมดนี้รู้สึกเลยว่าตัวรถเนี่ยมันมีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะครับ พละกำลังของเขาเนี่ยมันรีดได้ดีเลย แทบไม่ต้องอยู่ในโหมดสปอร์ตคุณก็ซิ่งได้อะลองกดครับอีกทีนะ หืม กดแป๊บเดียวมา ร้อยยี่ ร้อยสาม แล้วนะพอพละกำลังของเขาอ่ะเยอะนะครับ แรงม้าแรงบิดและเครื่อง สามจุดศูนย์ อีก อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นเองนะ ถือว่าทำได้เร็วมากๆ ถึงแม้ว่ารูปทรงเขาอาจจะเป็นแบบรถครอบครัว เอ็กซ์ ห้า นะ คุณจะขับแบบสุภาพก็ได้ จะขับให้มันแบบแรงก็ได้ เหมาะกับพ่อบ้านสายซิ่งเลยนะ จะลองกด kick down ไปเลยนะ สาม สอง หนึ่ง มันจะวูบไปนิดนึงนะ โอ้แล้วมันก็ดึงมาเลยนะ คือจังหวะที่เรากด kick down ไปอ่ะมันจะมีช่วงที่มันแบบวูบไปนิดนึง ประมาณสักครึ่งวินาที แต่พอรอบมันมา มันก็กระชากออกไปเลย มันจะไม่ได้ติดเท้าตั้งแต่แรกนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโหมดไฮบริด แต่ถ้าคุณอยากได้อัตราเร่งที่ดีในช่วงจังหวะเร่งแซงเนี่ย จริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในโหมดสปอร์ตก็ได้ ให้คุณใช้ paddle shift ฝั่งซ้ายกดค้างเอาไว้ ที่หน้าจอจะขึ้นคำว่า sprint นะครับ จากนั้นกดได้เลยเนี่ยคันเร่งจะติดเท้า นะ มันจะไม่มีจังหวะรอรอบ และรอบอ่ะมันจะจัดขึ้นก็คือรอบมันจะสูงเพื่อให้เรากระแทกออก พอเรายกคันเร่งมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเข้าสู่ในโหมดไฮบริดใหม่ ซึ่งในโหมดตรงนี้เนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องเข้ามาในโหมดสปอร์ตเลยนะครับ เพียงแค่กดฝั่งซ้ายอ่ะค้างเอาไว้ แต่ถ้าคุณอยากได้แบบความแรงแบบต่อเนื่อง จังหวะยกคันเร่งไม่ต้องตัดมาเป็นไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อยู่ในโหมดสปอร์ตจิ้มเข้ามาที่สปอร์ตตรงนี้ หน้าจอเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ตอนนี้คือคันเร่งกระแทกออกได้เลยนะ ติดเท้า สาม สอง หนึ่ง ไป เห็นไหมมันจะติดเท้าเลยนะ มันจะไม่มีจังหวะหน่วงเลยนะ ก็โอเคนะใช้ได้เลยนะครับโหมดนี้ถือว่าแรงเลยแหละเหยียบแป๊บเดียวมาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะก็อย่างที่บอกไปนะว่าจากศูนย์ถึงร้อยประมาณ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นเองแล้วก็ในเรื่องของระบบช่วงล่างนี่เข้าโค้งโชว์ไปเลยตรงนี้ความเร็วประมาณเก้าสิบกว่านะครับโค้งลึกด้วยนะ ถือว่าช่วงล่างโอเคเลยไม่ได้มีอาการแบบย้วยเลยนะแต่ตรงนี้เป็นคอสะพานนิดนึงนะครับจังหวะที่เขาลงเนี่ยเป็นทางโค้งด้วยมันไม่ได้มีแบบยวบยวบยวบอย่างเงี้ยเออมันยุบแล้วก็แค่นิดหน่อยประมาณครั้งครึ่งข้างหน้าทางโค้งอีกครั้งหนึ่งครับลองสาดไป นะถือว่าช่วงล่างเนี่ยเอาอยู่เลยตามสไตล์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วช่วงล่างของเขาถือว่าดีเลยซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะได้เป็นระบบช่วงล่างถุงลมนะพอเราอยู่ในโหมดสปอร์ตพวกนี้ก็จะมีการปรับพวงมาลัยให้มันมีความตึงมือมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงล่างของเขาเนี่ยพอมันเป็นช่วงล่างถุงลมครับเขาสามารถปรับได้ห้าระดับถ้าเราอยู่ในโหมดไฮบริดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณระดับสามแต่พอเราปรับมาในโหมดสปอร์ตมันจะลดความสูงลงมาอีกนิดนึงมาอยู่ที่ระดับสองเพื่อเตรียมความพร้อมในการมุดซ้ายมุดขวาหรือว่าเข้าโค้งที่ความเร็วนี่อันนี้เป็นเนินนะลองจำไป เห็นปะจังหวะที่มันยุบอ่ะมันไม่ได้ยุบหลายรอบ ถ้ามันเป็นทางขรุขระเนี่ยเขาก็คือซับแรงได้ดีแต่พอเป็นทางโล่งทางเรียบอ่ะเราก็ขับแบบปกติทั่วไปผ่านเส้นชะลอความเร็วมันไม่ได้สะท้านขึ้นมาจนถึงพวงมาลัยเยอะนะได้ยินเสียงคลืดๆนิดหน่อย หรือว่าคุณจะเข้าสู่ในโหมดที่สามารถปรับแต่งได้เองเขาก็มีเหมือนกันนะในโหมด Individual เนี่ยก็คือเขาก็สามารถเลือกพละกำลังได้เลือก feeling ของระบบพวงมาลัยให้มันตึงมืออะไรเงี้ยก็คือตามสไตล์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั่วๆไปเลยก็คือสามารถปรับได้นั่นเองถ้าคุณอยู่ในโหมดสปอร์ตแบบนี้แล้วเนี่ยขับไปเรื่อยๆไฟที่มันหมดเมื่อกี้มันจะถูกชาร์จกลับเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ด้วยนะคือถ้าคุณวิ่งในโหมดไฮบริดเนี่ยถ้ามีไฟเขาก็จะดึงไฟมาใช้จนหมดเลยแต่ถ้าคุณวิ่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยเครื่องยนต์มันจะติดเป็นหลักจังหวะที่เครื่องยนต์ติดเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะปั่นไฟกลับเข้ามาเก็บในแบตดังนั้นเนี่ยถ้าคุณวิ่งในโหมดสปอร์ตจะสังเกตได้ว่าไฟตัวเลขกิโลตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆถ้าไม่อยากเสียเวลาเสียปลั๊กชาร์จไฟแต่อยากได้ไฟเนี่ยก็วิ่งในโหมดสปอร์ตไปเรื่อยๆก็ได้แต่ก็ต้องแลกกับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่มันมากขึ้นนั่นเองตามสไตล์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเป็นรถที่เก็บเสียงได้ดีอยู่แล้วใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยังคงเก็บเสียงได้ดีอยู่ลองกดให้ดูนะตอนนี้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะหนึ่งร้อยสิบด้วยเนี่ยคือเรายังไม่ได้ยินเสียงลมภายนอกเลยนะ ยังเก็บเสียงได้ดีจะได้ยินก็คือเสียงแบบพวกเส้นชะลอความเร็วที่มันดังคลืดๆเข้ามาสำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น Driving Assistant Professional มันจะต่างจากรุ่นที่ไม่ใช่ Professional เนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งเลยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วนะครับที่เขาใส่มาให้หลักๆที่เราจะได้ใช้งานกันบ่อยๆของเขาเนี่ยก็คือระบบ Adaptive Cruise Control ซึ่งการทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยวิธีการใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากนะครับปุ่มตรงกลางจิ้มไปหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นเราก็เลือกความเร็วได้เลยนะครับอยากให้ความเร็วที่เท่าไหร่เราก็เลือกได้เลยนี่ใช้สวิตช์ตรงนี้ตอนนี้ผมตั้งไปที่ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเขายังตรวจจับรถไม่ได้ นะถ้าเขาตรวจจับรถคันหน้าได้เนี่ยมันจะมาขึ้นที่ตัวหน้าจอเลย และสังเกตนะข้างหน้ามันเป็นทางโค้ง พวงมาลัยจะมีการหมุนเลี้ยวให้เองด้วย ตอนนี้เขาตรวจจับรถคันหน้าได้ละนะครับสังเกตว่าตอนนี้เขาตรวจจับได้ เขาก็จะวิ่งตามรถคันหน้าไปเรื่อยๆครับจนถึงระดับ cruise control ที่เราตั้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเป็นทางโค้งข้างหน้านะสังเกตนะครับว่ารถของเราเนี่ย มันจะเข้าตามโค้งเลยนะครับไม่ได้มีหลุดออกนอกเลนเลยนะ รถคันหน้าเขาเบี่ยงหลบไปละ เราก็จะใช้ความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ ผมจะลองเพิ่มความเร็วไปที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาลองดูว่าข้างหน้าทางโค้งลึกนะเขาจะยังเลี้ยวให้ไหม เนี่ยเขาเลี้ยวให้เนียนอยู่นะ และจังหวะที่รถคันหน้าถ้าเขาตรวจจับได้แล้วรถคันหน้าเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งรถเราก็เบรกตามจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะแต่ถ้าเราปล่อยมือจากพวงมาลัยนานไปนะครับเขาก็จะขึ้นเตือนให้เราจับพวงมาลัยอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะมันยังไม่ถึงกับว่าเป็น autopilot และเขายังมีระบบช่วยเปลี่ยนเลนด้วย สมมุติว่าเราขับถึงความเร็วที่กำหนดละอยากเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนไปด้านขวา เราก็เปิดไฟเลี้ยวด้านขวาใช่ไหมถ้าเขาคำนวณแล้วว่าด้านข้างของเราไม่มีรถเขาก็จะช่วยเปลี่ยนเลนให้ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ดี หรือจังหวะที่เราจะขับออกนอกเลนอะไรพวกนี้เขาก็จะมีการขืนพวงมาลัย แล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยทำได้ smooth พอสมควรเลย พวก blind spot อะไรพวกนี้ก็มีมาให้ครบอยู่แล้ว และหลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่าไอ้ปุ่มนี้มันมีไว้ทำไมที่เป็นเหมือนรูปแบตเตอรี่ใกล้ๆหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดนะ พอจิ้มเข้าไปแล้วนะครับจะขึ้นคำว่าแบตเตอรี่โฮก็เปรียบเสมือนว่าเป็นโหมดโหมดหนึ่งซึ่งเขาจะรักษาระดับแบตเตอรี่เดิมเอาไว้โดยไม่เอามาใช้งานสังเกตได้ว่าที่หน้าจอตอนนี้มันขึ้นคำว่าวิ่งไฟฟ้าได้อีก ห้า กิโลเมตรเขาจะรักษาตัวเลขนี้เอาไว้ มันจะไม่ลดต่ำลงนะครับในขณะเดียวกันถ้าระหว่างที่เราขับมันได้ไฟที่ชาร์จเข้ามา เขาจะใช้ไฟตัวนั้นใช้ของใหม่แต่ของเก่าเขาจะโฮเก็บเอาไว้ ตอนนี้เหลือ ห้า ใช่ไหมผมขับยังไงมันก็จะไม่เหลือ สี่นะเพราะเขาจะโฮเอาไว้ ในกรณีที่เราอาจจะต้องแบบไปจอดรอลูกเลิกเรียนนะครับอาจจะต้องใช้แบบตัวไฟฟ้าเนี่ยเออก็จะได้แบบมีไฟสำหรับเพื่อเอาไปจอดรอเนี่ยเห็นไหมผมขับมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเขาก็ยังรักษาตัวเลขตรงนี้เลข ห้า เหมือนเดิม และนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีระบบช่วยจอดรถให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับหรือว่า Parking Assistant Professional มีคำว่า Professional อีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลย มันจะต่างจากในรุ่นที่ไม่ใช่ Professional ยังไง เช่น ระบบช่วยขับถอยหลัง ในรุ่นนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณขับไปจนเจอทางตัน แล้วกลับรถไม่ได้อยากขับออกที่ลายเดิมนะครับเขาจะช่วยขับถอยหลังให้คุณ สองร้อย เมตร ถ้าเป็นในรุ่นแรก ๆของเขาเนี่ยก็คือจะขับถอยหลังให้แค่ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ในช่วงที่เรากำลังเอารถเข้าจอดมีระบบช่วยจอดให้แบบอัตโนมัติด้วย และเราสามารถล็อกที่จอดได้ ให้ระบบเขาจำไว้ว่าเออช่องจอดเนี้ยเราจอดอยู่เป็นประจำ จากนั้นเรา add เข้าไปได้เลย ให้เขาจำว่าอันเนี้ยเราจะจอดเป็นประจำครั้งต่อไปเวลาขับเข้ามาถึง ในบริเวณนั้นแล้วกดปุ่มตรงนี้เขาจะค้นหาที่จอดแล้วก็เอารถจอดช่องนั้นให้เราเองหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราอยู่นอกรถด้านข้างของเรามันมีรถมาจอดแบบชิดๆมากๆทำให้เราไม่สามารถขึ้นรถได้เราสามารถเปิดแอปพลิเคชัน My BMW ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมตัวรถให้มันเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ก็สามารถทำได้เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับว่าระบบช่วยขับถอยหลังเขาเป็นยังไงวิธีใช้งานนะครับเข้าเกียร์ R ปกติเลยและสังเกตนะเมนูขวามือเริ่มต้นระบบช่วยขับถอยหลังจิ้มไปหนึ่งครั้งครับจากนั้นเราก็ยกเท้าออกจากเบรกนะเติมคันเร่งเบาๆทีหนึ่ง เนี่ยเขาก็จะวิ่งลายเดิมเลยนะ นี่เมื่อกี้ผมหักเลี้ยวหลบตรงนี้ และในระหว่างที่เรากำลังขับถอยหลังถ้ามีแบบหมาเดินตัดออกมานะครับเขาก็จะมีระบบช่วยเบรกนี่เมื่อกี้ผมหักหลบก้อนดินเห็นไหมตามลายเดิมเป๊ะถ้าเราอยากหยุดระหว่างทางเราก็สามารถเหยียบหยุดได้เลยนี่แบบนี้ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าบันทึกแนวการขับขี่นี่เราก็ให้ add เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะก็คือเป็นการจัดเก็บแต่ถ้าเราอยากลบเราก็เข้ามาลบได้เป็นระบบล้ำๆเนี่ยที่เขาได้ใส่มาให้ใน BMW รุ่นใหม่ๆรวมถึงมินิรุ่นใหม่ๆก็จะได้ระบบพวกนี้เข้ามาด้วยทีนี้เรามาสรุปอัตราสิ้นเปลืองพลังงานกันผมขอแยกออกเป็นสองแบบเนะแบบแรกเนี่ยก็คือวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆก่อนถ้าเราชาร์จไฟจนเต็มร้อยวิ่งจนแบตหมดเลยจะได้ระยะทางนะอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอันนี้เป็นตัวเลขที่ผมวิ่งจริงใช้งานจริงแล้วก็ถ้ามันหมดไฟฟ้าตรงนี้ไปแล้วเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะเข้ามาร่วมทำงานหรือว่าเป็นระบบไฮบริดนั่นเองแล้วถามว่าเออไอตรงนี้หลายคนอยากรู้นะกินน้ำมันแค่ไหนถ้าเราวิ่งแบบทางไกลทางยาวนะครับจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรครับใช้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจะกินประมาณนี้แต่ถ้าเราวิ่งในเมืองแบบรถติดๆหน่อยนะครับมีจังหวะสลับถนนโล่งบ้างก็จะกินอยู่ที่ประมาณสิบสองกิโลเมตรต่อลิตรมาครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ระบบค้นหาที่จอดเพื่อเอารถเข้าไปจอดให้เองตอนนี้เขากำลังค้นหาที่จอดก็คือผมกดปุ่ม P ตรงนี้ นี่ตอนนี้เขาเจอที่จอดแล้วนะเขาจะถามเราว่าเริ่มต้นการถอยหลังจอดรถหรือว่าเริ่มต้นการเข้าจอดรถแบบด้านหน้าให้เราเลือกว่าจะเอาหน้าหรือหลังเข้าหลังเข้าแล้วกันเนะจิ้มตรงนี้ปุ๊บนี่เขาจะเปิดไฟเลี้ยวฝั่งขวาเพราะว่าเขาเจอช่องฝั่งขวาจากนั้นก็ให้เราปล่อยเบรกครับนี่เขาจะจอดช่องนี้ข้างๆกับ เอ็ม จี นะเมื่อกี้ แต่เท้าเราก็ต้องแบบมาจ่ออยู่ที่เบรกนะเตรียมพร้อมเผื่อแบบฉุกเฉิน จอดแบบเป๊ะเลยนะถ้าเราดูจากกล้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นน่ะมันเป๊ะมากเลยนะเห็นไหมอันนี้คือเส้นแล้วพอเขาทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเข้าสู่ในโหมดเกียร์ P ให้เราเองด้วยเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีเลยนะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่กล้าถอยจอดเองเราเลือกได้ว่าจะเอาด้านหลังว่าด้านหน้าก็ได้สรุปโดยรวมเลยนะครับผมก็ถือว่าเจ้า BMW คันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวเป็นอย่างดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวภายในนะก็จะได้ทั้งความกว้างนะครับนั่งสบายและที่สำคัญเนี่ยเขาก็ยังมีทางเลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid อย่างคันนี้เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้แทนเป็นรถไฟฟ้าได้เลยนะถ้าวันหนึ่งคุณเดินทางประมาณไม่เกินวันละหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยคุณสามารถชาร์จไฟที่บ้านตื่นเช้ามาใช้ระบบไฟฟ้าขับไปกลับที่ทำงานได้แต่ถ้าคุณวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยเช่นช่วงเทศกาลนะครับไม่อยากไปต่อคิวชาร์จไฟ คุณก็วิ่งด้วยระบบไฮบริดมันก็ได้หลากหลายสไตล์ในการใช้งานนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแรงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถที่ถูกใจพ่อบ้านขาซิ่งมากๆ คุณจะขับแบบสุภาพก็ได้ หรือว่าจะขับซิ่งก็ได้ เจ้าคันนี้เอาอยู่แน่นอน ระบบช่วงล่างถุงลมได้ความนุ่มนวลที่กำลังดีเลย ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากให้ไปทดลองขับที่โชว์รูมดีกว่าสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ